อาจารย์โจ้ชวน ดูเร็วดูเร็วกลับไปทำงานวันแรกฉันใส่ชุดไหนดีล่ะ
<laughs> ชุดไหนก็ได้
ไม่ได้นะสองชุดนี้มีความหมายแตกต่างกันชุดนี้หมายถึงต่อให้คุณไล่ฉันออกฉันก็ไม่แคร์ยังคงทำอะไรตามใจชุดนี้หมายถึงกล้าไล่ฉันออกเหรอราชินีชูหลี่กลับมาแล้ว
เอาชุดทำตามใจแล้วกัน
ฮะ
งั้นก็ชุดราชินี งั้นเอาไปสองชุดเลยเช้าชุดหนึ่งบ่ายชุดหนึ่ง
แบบนั้นร้อนเกินไปยุ่งยากด้วย
แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลแม่มีเรื่องอะไรครับ
ฉันเอง ถ้าไม่ใช่เบอร์แม่แกเนี่ยแกจะไม่รับเลยใช่ไหม
แม่เหรอ ไม่มีอะไรผมวางสายแล้วนะ
ดูทำตัวเข้า ให้แกไปเจอมอเร่คงได้ขายหน้าฉันแน่
มอเร่เหรอ พ่อหมายถึงมอเร่ไหนเนี่ย
เธอหมายถึงมอเร่ไหน ภาพยนตร์ใหม่จะร่วมงานกับนักเขียนวัยรุ่นชาวจีน สรุปข้อมูลนักเขียนที่เซ็นสัญญากับบริษัทมาให้ฉัน ส่งไปทีเดียวมอเร่จะนัดพบคนที่เหมาะสมเอง
ได้ค่ะผอ.ทำไมไม่ไปล่ะ
ไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอ เดี๋ยวก็ผมอ่อนหัดเกินไปเดี๋ยวก็ผมจะทำเขาขายหน้า ใครอยากให้เขาแนะนำเหรอ
ห้ามคุณคิดแบบนี้เด็ดขาดนะลิงหูชงเจอเฟิงชิงหยางได้เรียนก้าวกระบี่เดียวดายไหมไม่ว่าแต่อย่างน้อยก็ได้เจอไอดอลฝันเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งคุณแค่ส่งประวัติย่อฉบับเดียวยังต้องคัดเลือก2 รอบอีก
ผมไม่ส่ง ผู้ดีไม่สนใจของทำทานถ้าตาแก่ที่บ้านแนะนำผมไม่ร่วมด้วยนะ
งั้นคุณไม่ส่งก็ได้แต่ยังไงคุณโจ้ชวนผู้เฒ่าก็แนะนำอาจารย์เจียงด้วยฉันจะถามเขาว่าส่งไหม
นี่ คุณพูดถึงใคร
อาจารย์เจียงไงนี่คือโอกาสที่ดีมากสำหรับเขาอีกอย่างหนึ่งฉันก็เป็นบก.ของเขาด้วยถ้าคุณไม่ไปฉันก็ต้องแนะนำเขาไปสิ
นี่ คุณเป็นบก.ให้หนังสือเขาเล่มเดียวหนังสือตีพิมพ์แล้วความร่วมมือถือว่าสิ้นสุดตอนนี้ผมเป็นแฟนของคุณว่าที่สามีของคุณ
สามีอะไรกันนะยังไม่ทันทำอะไรเลยสักหน่อย
คุณใช้ผมทำอะไรผมจะทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
โถเอ้ยเราคุยกันเรื่องมอเร่ไม่ใช่เหรอคุณอย่าเปลี่ยนเรื่องสิยังไงตอนนี้ในวงการมก.ฉันเป็นกันเจี้ยงมั่วเหย่มีกระบี่2 เล่มหวังว่าพวกคุณ2 คนจะทำให้ฉันมั่นคงในวงการบก.
กันเจี้ยงมั่วเหย่อ๋อรู้สึกว่าในใจคุณผมกับเจียงอีเฉิงเหมือนกันเลยนะ ผมไม่ไป ฮะนี่ คุณทำอะไรอ่ะ ผม นี่อย่าแอบดูมือถือผมสิ
ใครแอบดูมือถือคุณกันล่ะฉันเตรียมข้อมูลพวกผลงานของคุณแล้วก็จัดการส่งไปให้มอเร่แล้วล่ะ
ไม่สิ ผม ในฐานะนักเขียนของคุณไม่มีแม้แต่สิทธิ์ปฏิเสธใช่ไหม
ในฐานะบก.ของคุณ คุณจะไปเจอมอเร่ครั้งนี้หรือไม่ก็แล้วแต่คุณเลย แต่ในฐานะแฟนของคุณฉันรู้ว่าคุณแค่ปากแข็ง
อืมอืม
เร็วเชียว
อืม ชิบชิบชิบ ไปแล้วเหรอ
อย่าลืมเช็คเมลนะคะพวกเขาจะส่งเมลแจ้งมาฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ผมยุ่งมากผมไม่ว่างเช็คเมลหรอก
อาจารย์จะพูดผิดไปแล้วคุณคือดาบพิฆาตมังกรของฉัน
นี่
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。